Nanlite Mixpad 2 11C เกินคาดครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็นแบบ Hard Light 6%เองนะครับ ถ้าเกิดเป็น soft light เนี่ยแสงมันก็จะโดน drop ลงไป เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น soft ให้ดู พอ soft เนี่ยแสงมันจะนุ่มขึ้นครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ ยิบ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 
Why deny me? It ain't a crime to hold the torch for you. All I see.
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมี product จากทาง Nanlite นะครับ ออกมาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ถึง 2 ขนาดมารีวิว unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าไฟตัวนี้มันมีความเจ๋งแล้วก็มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยครับที่เขาได้ออกมาใหม่ ตัวนี้จะเป็นน้องเล็กนะครับ Nanlite Mixpad 2 11C นะครับ 11C เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เอาไว้สำหรับติดหัวกล้องติด hot shoe กล้องหรือว่าติดขาเอาไว้เคลื่อนย้ายแบบง่ายๆนะครับ เป็นไฟแผ่นเป็นไฟแผงที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ สามารถที่จะพกพาไปได้แบบง่ายๆเลยครับ สายทำ vlog หรือว่าสายถ่าย product เล็กๆนะครับ แล้วไม่ต้องการที่จะใช้ไฟใหญ่มากๆเนี่ยไอตัว Mixpad 2 11C ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟที่โอเคมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นไฟ RGB ก็ได้ อันนี้คือตัวแรกเป็นน้องเล็กที่เขาออกมานะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Mixpad เวอร์ชัน2 ตัว 27C นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงไฟที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆทำความรู้จักกับตัว 11C ก่อน ส่วนคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา unbox แล้วก็รีวิวตัว 27C ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้เรามาดูตัว 11C หน่อยครับว่าตัว 11C ตัวนี้มันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูเรื่องหน้าตาของเขาก่อนดีกว่า ตัวหน้าตาของเขานะครับ อย่างที่เราเห็นเลยว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีดวงไฟ LED อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มุมทั้ง 4 มุมตรงนี้จะมีรูเกลียวนะครับ เป็นรูขนาดเล็กเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่นพวก softbox หรือว่าแผ่นฟิวแสงนะ ส่วนตัวด้านหลังครับ ก็จะมีปุ่ม control ต่างๆ อย่างเช่นปุ่มเปลี่ยนโหมด แล้วก็ปุ่ม switch mode นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ OLED ครับ แล้วก็จะมี dial เอาไว้ปรับลดเพิ่มแสงตรงนี้ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีพอร์ต Type C แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรูแจ็คเอาไว้เสียบไฟตรงเข้าไปนะครับ เป็น DC 7.2 ถึง 15 โวลต์นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของการใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ใช้ก็จะเป็นพวกตระกูล NPF นะครับ ก็ใครมี 550 750 970 อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะนำมาใส่กับตัวไฟ Mixpad 2 11C ตัวนี้ได้เลยแบบนี้ครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะนำตัว Mixpad 2 11C เนี้ยไปใช้งานนอกสถานที่ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ขาล็อกนะครับ สามารถที่จะปรับก้มเงยแบบนี้ได้ เวลาเราใช้งานกับตัวกล้อง เราไปถ่ายงานนอกสถานที่ในที่แสงน้อยๆนะครับ เราก็ใส่เข้าไปที่ Hot shoe ของตัวกล้องแบบนี้ได้เลย ก้มเงยได้นะ เราต้องการองศาไหนนะครับ เราก็ปรับไปได้เลยครับ ใส่อุปกรณ์เสริม อย่างเช่น ถ้าเกิดใครมีขา tripod หรือว่าขาไฟที่เป็นรูเกลียวเศษ1/4นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่พวกขาตั้งกล้องหรือว่าขาตั้งไฟที่เป็นรูเกลียวเศษ1/4แบบนี้เข้าไปได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานแล้วก็รวบสเปคเข้าไปเลยทีเดียวนะครับ ให้เรามากดสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ครับ วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆครับ พอเราเปิดมาแล้ว ตรงนี้จะมีหน้าจอ OLED นะครับ บอกสถานะแล้วก็โหมดฟังก์ชันต่างๆ เราเริ่มจากปุ่มนี้ครับ จะมีอยู่ให้ 2 ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เราสามารถกดปรับเปลี่ยนโหมดได้ เมื่อเรามาอยู่ในโหมด CCT Hard เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยจะมีคำว่า Hard นะครับ ตรงนี้จะเป็น Hard Light เพราะว่าไฟตัว Nanlite Mixpad 2 11C ตรงนี้มีไฟมาให้ 2 ระบบก็คือไฟแบบธรรมดา Hard Light นะครับ แล้วก็จะมี CCT หรือว่าไฟธรรมดาแบบ Soft Light นะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย เป็น Hard แสงแบบแสงแข็งก็ได้ หรือว่าจะเป็น Soft แบบไฟ soft ก็ได้นะครับ มีมาให้ 2 โหมดตรงนี้สำหรับไฟธรรมดาที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้นะครับ ปรับลดความสว่างได้ตั้งแต่ 0 จนไปถึง 100% นะครับ ผ่าน dial ตรงนี้นะ เราสามารถปรับได้แบบละเอียดเลยนะครับ ทีละ 1% ตัวนี้นะครับกำลังไฟของเขาสูงสุดอยู่ที่ 13 วัตต์ที่ 5,600 เคลวินนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 3,370 ลักซ์ที่ระยะครึ่งเมตรนะครับ 0.5 เมตรนั่นเอง อย่างที่บอกไปครับว่าไฟตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนค่าอุณหภูมิในโหมด CCT ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่ 5,600 เคลวินนะครับ ก็คือแสงสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับไปเป็น 2,700 เคลวินนะครับ ก็คือแสงเหลืองๆแบบนี้ ถ้าเกิดใครต้องการไปเปลี่ยนซีนอารมณ์เปลี่ยนซีนอุณหภูมิแสงต่างๆ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ 2,700 เคลวินจนไปถึง 6,500 เคลวินครับ แสงเหลืองแสงขาวนะ แล้วด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมี G/M นะครับ ก็คือการปรับ tint นะครับ tint ตรงนี้เราสามารถปรับโทนได้เป็นโทนแดงกับโทนเขียวนั่นเอง เพื่อทำให้สีงานของเราเนี่ยที่เราซีเรียสมากๆเนี่ยให้มันตรงมากขึ้นนะครับ CCT Soft เนี่ยแสงจะนุ่มลงทันทีเลยแบบนี้นะครับ ตัวไฟธรรมดามี 2 โหมด ปรับโหมดไปอีกทีนึงครับ ตรงนี้จะเป็นโหมด HSI นะครับ หรือว่าไฟ RGB ของเรานั่นเอง ปรับความสว่าง ปรับเปลี่ยนสีเนี่ยผ่านตัว dial ตรงนี้เลยนะครับ dim ไฟได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 100% ปรับสวิตช์ลงมานะครับ ตรงนี้จะมาอยู่ที่ Hue หรือว่าปรับเปลี่ยนสี เราสามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ 36,000 เฉดสี ตัวนี้ไฟอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าผมส่องไปเนี่ยที่กำแพงด้านหลังนะครับ ไฟของเขาค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ไม่ธรรมดานะ แค่ผมเปิดแค่นี้สามารถที่จะฉาบฉากหลังผมได้ทั้งหมดเลยนะ ถือว่าเป็นไฟที่แรงพอสมควรเลยนะครับนี่เราต้องการฉากหลังให้เป็นสีอะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลย แล้วก็กดสวิตช์มาทีนึงเราสามารถที่จะเลือกความเข้มของสีได้นะครับ saturation ตั้งแต่ 0 จนถึง 100% 100% 100% นี่ก็เข้มมากๆเลยนะครับ ต่อไปกดโหมดครับ อันนี้จะเป็นโหมดไฟเอฟเฟกนะครับ หรือว่าจำลองสถานการณ์ต่างๆ ในตัว Nanlite Mixpad 2 11C ตัวนี้เขามีมาให้ถึง 15 แบบนะครับ วิธีการปรับเปลี่ยนก็เหมือนพวกตัวฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะหมุนตรงนี้เพื่อปรับเปลี่ยนเอฟเฟกได้ เขามีมาให้ 15 เอฟเฟกนะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกหลักๆที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับ จะเป็นพวกฟ้าร้องฟ้าผ่าปาปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ดิสโก้ เราสามารถที่จะปรับได้เลยเป็น Hue Loop CCT Loop นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย 15 แบบ เราก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรูปลักษณะแล้วก็ฟังก์ชันของเขานะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟที่เขาให้มาเนี่ย LED ของเขานะครับ ค่าความแม่นยำของสีนะครับ CRI เนี่ยอยู่ที่ 95 แล้วก็ TLCI อยู่ที่ 98 นะครับ ถือว่าเป็นไฟที่ให้ค่าความเที่ยงตรงของแสงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เวลาเราไปส่องโดนผิวหรือว่าวัตถุสิ่งของนะครับ สีของเราก็จะไม่เพี้ยนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวเปล่าๆเนี่ยไม่รวมแบตนะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 340 กรัมนะครับ ราคา 3,500 บาทครับสำหรับตัว Nanlite Mixpad 2 11C ตัวนี้ครับ เวลาเราไปถ่ายทำรายการกลางคืนนะ อันนี้ คือผมยืนห่างจากกล้องประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมยืนห่างประมาณนี้ โอเค แล้วก็กำลังไฟที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับ คือ 14% เอง เป็นแบบโทน soft light นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้มันแรงกว่านี้นิดนึงนี่ครับใช้ได้เลยนะ คือถ้าเกิดมันมีแสงแบบแสง soft กับแสง hard นะครับ ไอที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ที่ผมเปิดนะครับ เป็นแสง soft ที่มันเป็นไฟ LED เม็ดเล็กๆๆๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นแบบ hard light ให้ดูนะ ผมก็แค่ปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็นแบบ RGB นี่ อันนี้เป็นแสงแบบแสง hard นะครับ ซึ่งแสง hard เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสว่างมากๆ เปิดถ้าเกิดเป็นที่มืดสนิทเนี่ย แบบนี้นะครับ กล้องผมใช้เป็น Sony A7C เกินคาดครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็น แบบ hard light 6% เองนะครับ ถ้าเกิดเป็น soft light เนี่ยแสงมันก็จะโดน drop ลงไป เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น soft ให้ดูปุ๊บ พอ soft เนี่ยแสงมันจะนุ่มขึ้นครับ เพราะว่าดวงไฟ LED ที่ออกมานะครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆ ยิบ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 นะครับ เราสามารถที่จะออกไปถ่ายรายการตอนกลางคืนได้เลยนะ แสงก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ ตอนนี้ผมติดไว้ที่hot shoe กล้องเนี่ยคือแบบสบายๆเลยนะ ถือว่าเป็นไฟอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับ แสงที่ได้ออกมาก็สีอย่างที่เห็นเลยครับว่าค่อนข้างตรงนะ ถ้าเกิดไกลหน่อยก็เปิดสว่างหน่อยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเค ในสถานที่มันมืดมากจริง ๆ นะครับ เนี่ยถ้าเกิดผมเปิด 100%แล้ว fix ค่ากล้องไว้นะครับ คือ มันโคตรสว่างเลยนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณ 13%เนี่ยก็อยู่แล้วนะครับ แสงที่ได้ออกมาเนี่ย อันนี้ก็คือการทดสอบแบบเบื้องต้นให้ดูนะครับ คราวนี้เราลองเปลี่ยนเป็น RGB นะครับ RGB ผมจะปรับเป็นแค่นี้พอ นี่ครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ปรับโทนสีไฟของ RGB ได้นะครับ แบบนี้เราอยากได้สีอะไรนะ ในไฟ RGB เราก็ ปรับไปได้เลยครับ มีหลาย ๆ โหมดให้เราเลือกเล่นนะสำหรับตัว Nanlite Mixpad 2 11C นะครับสำหรับใครที่ถ่ายงานบ่อย ๆ นะครับ ผมว่าตัว Mixpad 11C ตัวเนี้ยเป็นไฟที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ ติดตัวติดกล้องไว้ไปทำ vlog ก็ได้ เวลาไปเจอสถานที่ที่มันมืดมาก ๆ ไม่มีไฟนะครับ ก็เปิดไฟตัวนี้ รับรองว่าเพื่อน ๆ ที่ดู vlog เราหรือว่าทำรายการต่าง ๆ เนี่ยมองเห็นหน้าเราอย่างชัดเจนแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไฟตัว Nanlite Mixpad 2 11C ตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่ใช้งานง่าย พกพาง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปสร้างสรรค์ผลงานได้เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นไฟแบบธรรมดาก็ได้ เพื่อส่องผิวคน หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นสี RGB ก็ได้ เพื่อไปแต่งเติมสีฉากของ Home Studio ของเรา หรือว่าตัวแบบเองก็ตามนะครับ ที่ใครชอบถ่ายแนวแบบเป็นไฟ RGB อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไปถ่าย product ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมา unbox แล้วก็รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ Mixpad 2 27C พี่ใหญ่ของเขานะครับ ดูซิว่ากำลังไฟที่เขาให้มา แล้วก็ความแม่นยำของสีเรื่องของการใช้งานเนี่ย มันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ